ต้นสังกัดของนัมจูฮยอกปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการกลั่นแกล้งและประกาศเตรียมใช้กฎหมายจัดการ ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มนัมจูฮยอกนะคะได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการกลั่นแกล้งและการประกาศเตรียมใช้กฎหมายจัดการเมื่อเร็วๆนี้นะคะมีผู้อ้างว่าอยู่โรงเรียนม.ต้นและม.ปลายเดียวกันกับนัมจูฮยอกและรายงานกับสื่อว่าพวกเขาเป็นเหยื่อที่ถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียนจากนัมจูฮยอกมาเป็นเวลา 6 ปีล่าสุดนะคะในวันที่ 20 มิถุนายน 2022 ค่ะเมนาจิเมนซุปต้นสังกัดของนัมจูฮยอกได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวและบอกว่าพวกเขาจะดำเนินการทางกฎหมายเอาผิดกับนักข่าวและแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัวตนต้นสังกัดที่ชี้แจงว่าสวัสดีนี่คือเมนาจิเมนซุปเรากำลังชี้แจงให้คุณทราบถึงจุดยืนของเรากับบทความเกี่ยวข้องกับนัมจูฮยอกอย่างแรกเราขอให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับการประกาศจุดยืนของเราที่ล่าช้าเพื่อยืนยันความจริงจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วกับนักแสดงเกี่ยวกับรายงานดังกล่าวเราขอยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดไม่เป็นความจริงเราขอแสดงความเสียใจกับรายงานดังกล่าวที่รายงานจากสื่อด้านเดียวโดยไม่ตรวจสอบความจริงกับค่ายหรือนักแสดงก่อนที่จะเปิดเผยบทความต้นสังกัดจะรายงานโดยทันทีต่อ Press Arbitration Commission หรือ PAC ที่รับผิดชอบต่อเรื่องสื่อที่ทำลายชื่อเสียงของนักแสดงจากรายงานเท็จนอกจากนี้เราจะฟ้องต่อนักข่าวที่รายงานแรกจากแหล่งข่าวที่ไม่ระบุชื่อต้นสังกัดได้ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อดำเนินการและเราจะดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวนักแสดงและครอบครัวของเขาได้รับความเจ็บปวดจากคำนินทาและข่าวลือที่ไร้ความคิดและไม่ได้รับการยืนยันไม่ว่าต้นสังกัดหรือนักแสดงจะแถลงปฏิเสธแล้วก็ตามแต่บทความที่รายงานด้วยทัศนคติไม่ว่าจะเป็นเท็จก็ตามไม่ได้มีการตรวจสอบความจริงและอาศัยเพียงข้อมูลในออนไลน์ปัจจุบันนักแสดงรู้สึกตราหน้าต้นสังกัดก็รู้สึกเสียใจ นอกจากนี้ต้นสังกัดจัดดำเนินการทางกฎหมายต่อการเผยแพร่ฝ่ายเดียวที่ไม่รับการตรวจสอบเราจะตอบโต้อย่างจริงจังโดยไม่ผ่อนปรนใดๆเราจัดดำเนินการทางกฎหมายต่อเอกสารอ้างอิงที่เราได้รวบรวมมาเราขอให้คนหยุดปล่อยข่าวลือที่ไม่มีมูลหรือการคาดเดาจากการตรวจสอบการติดตามอย่างต่อเนื่องเราจะตอบโต้ผ่านแง่มุมต่างๆขอขอบคุณ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ